ขอต้อนรับสู่ RideRevolution ศูนย์รวมขององค์การเจาะลึกยานเกราะทางทหารที่น่าทึ่งที่สุดของโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Centurion MK 5/1 รุ่นปรับปรุงปี 2025 ที่ยังคงปฏิบัติการอย่างสง่างามในกองทัพไทย รถถังในตำนานที่มีต้นกำเนิดจากวิศวกรรมชั้นนำของอังกฤษ ได้รับการปรับปรุงอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้ตอบสนองต่อยุคสมัยใหม่ขององค์การรบ ตระกูลรถถัง Centurion ซึ่งพัฒนาโดยสหราชอาณาจักรช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ รุ่น MK 5/1 ได้รับการออกแบบมาเพื่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายอย่างเกาหลีและเวียดนาม โดยเน้นการเสริมเกราะและการเคลื่อนที่ที่ดีขึ้น ประเทศไทยได้เล็งเห็นคุณค่าของ Centurion และนำเข้ามาเสริมกำลังในกองทัพตั้งแต่หลายทศวรรษก่อน พร้อมทั้งดำเนินการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ในปี 2025 ประเทศไทยได้ดำเนินโครงการปรับปรุง Centurion MK 5/1 อย่างครอบคลุมโดยมุ่งเน้นไปที่การติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่ล้ำสมัย กล้องตรวจจับความร้อนและระบบเชื่อมโยงข้อมูลสนามรบขั้นสูง นอกจากนี้ปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร Royal Ordnance L7 ได้รับการติดตั้งระบบป้องกันการสั่นสะเทือนใหม่ ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงระหว่างเคลื่อนที่ การปรับปรุงเหล่านี้ได้ยืดอายุการใช้งานของ Centurion ให้พร้อมสู้ศึกในศตวรรษที่ 21 เพื่อรับมือกับภัยคุกคามในยุคใหม่ กองทัพไทยได้ติดตั้งแผงเกราะคอมโพสิตแบบแยก ส่วนบนตัวถัง Centurion แบบดั้งเดิมช่วยเพิ่มการป้องกันจากกระสุนเจาะเกราะและระเบิดเคมี อีกทั้งยังติดตั้งระบบป้องกันตัวเชิงรุกที่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธต่อต้านรถถังและ RPG ได้อย่างมีประสิทธิภาพนวัตกรรมด้านการป้องกันเหล่านี้ทำให้ Centurion MK 5/1 สามารถเผชิญหน้ากับภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อย่างมั่นใจโดยไม่สูญเสียความคล่องตัว เพื่อให้สมรรถนะด้านการเคลื่อนที่สอดคล้องกับความสามารถในการรบที่เพิ่มขึ้น Centurion MK 5/1 ได้รับการเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก Rolls-Royce Meteor เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูง ให้กำลังมากขึ้นและประหยัดน้ำมันกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนและชุดสายพานก็ได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวทั้งในป่าทึบ พื้นที่ภูเขาและทุ่งราบของไทย ในปี 2025 Centurion MK 5/1 ทำหน้าที่หลักในแนววอนรองและเป็นแพลตฟอร์มสนับสนุนการยิงเคลื่อนที่ภายในกองพลเกราะของไทย แม้ว่ารถถังรุ่นใหม่จะทำหน้าที่เป็นกำลังหลักในการรบแนวหน้า แต่ Centurion ยังคงมีบทบาทสำคัญในการรบในเมือง ภารกิจรักษาสันติภาพและการปราบปรามการก่อความไม่สงบ ด้วยความทนทานและพลังยิงที่ได้รับการปรับปรุง ทำให้มันยังเป็นสินทรัพย์ล้ำค่าในสถานการณ์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้รถถังไฮเทค การคงอยู่ของ Centurion MK 5/1 ในกองทัพไทยไม่ได้เป็นเพียงทางเลือกเชิงยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถในการปรับตัวและการเคารพในมรดกทางการทหาร รถถังรุ่นนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า แม้จะผ่านกาลเวลาไปนานแต่ด้วยการอัปเกรดที่เหมาะสมเครื่องจักรคลาสสิกก็สามารถรับมือกับสนามรบยุคใหม่ได้อย่างเต็มภาคภูมิ ความสำเร็จของไทยในการฟื้นฟู Centurion สะท้อนให้เห็นถึงสมดุลระหว่างการรักษาประเพณีและการมุ่งสู่อนาคต Centurion MK 5/1 รุ่นปี 2025 เป็นตัวอย่างอันทรงพลังขององค์การผสานอดีตและปัจจุบันเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างขุมพลังในสนามรบ RideRevolution จะยังคงพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดยานยนต์ทางทหารที่เปลี่ยนโฉมโลกของเรา อย่าลืมติดตามตอนต่อไปสำหรับการเจาะลึกรถถังและยานเกราะที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าเดิม